นานาพามาคาเฟ่นะที่พยองชังดง แถวนี้จะเป็นโซนบ้านเดี่ยวใหญ่ๆ ทั้งนั้นที่เขาว่ากันว่าเป็นคนค่อนข้างมีฐานะอยู่กันแต่ละหลังเนี่ยคือพื้นที่เยอะมากใกล้พระราชวังคยองบกคุงและก็ใกล้ภูเขาด้วยนะคะ
เลย เลยนะคะ ด้วย
สงบเงียบ พอเลี้ยวเข้ามาที่ร้านนะคะ จะเจอกับตึกทรงเรียบง่าย ชั้น1เนี่ยเป็นคาเฟ่ชั้น 2 ชั้น 3 ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าของบ้านนะดูอบอุ่นดีนะคะ แล้วร้านนี้เขามีอีกตึกด้วยจัดแสดงงานศิลปะนะคะ จะเป็นแกลเลอรี่การจัดแสดงงานศิลปะปลากัดหอยทากคือสวยมากเลยค่ะ นานายืนดูเพลินเลยแกลเลอรี่ของเขาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะชั้น 2 จะเป็นชั้นลอยนะคะ ให้นั่งชมวิว ยังมีโซนบนเขาให้เดินขึ้นไปด้วยนะคะ ลมดีอากาศดีแบบหายใจแล้วรู้สึกโล่งเลยนี่เรื่องน้องหมานะก่อนเนี่ยเขาให้น้องหมาเข้าได้นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้ว เพราะว่าคนที่ไม่ชอบหมาก็มีน้องหมาบางตัวเนี่ยทำสนามหญ้าเสียด้วย เจ้าของเขาก็เลยหยุดนโยบายนี้ไปนะคะที่นาไปเนี่ยเจ้าของเขาเดินเข้ามาคุยด้วยแล้วเขาบอกว่าน้องหมาเรานิ่ง แล้วก็เรียบร้อยไม่เห่าไม่รบกวนใครสามารถให้เข้าได้นะให้ขึ้นไปบนตรงภูเขานะเพราะมันไม่ค่อยมีคนนะคะ คือใจดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วเราก็ได้คุยกับคุณลุงคุณป้า ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะแรกเรานึกว่าเขาเป็นพนักงาน พูดคุยแบบกันเองชวนคุยกันอะไรพอแฟนสั่งกาแฟเสร็จเนี่ยมาคุยกัน 4 คนนะคะ ตั้งแต่เรื่องการสร้างไปจนถึงการใช้ชีวิตเลยนะคะเครื่องดื่มที่นี่มีไม่ได้เยอะมากนะคะ ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงแก้วละประมาณ 10,000 วอนนะคะ เค้กราคาก็เท่ากันนะคะเทียบกับวิวแล้วเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ บรรยากาศที่นี่คือให้ 10 เต็ม 10 เลยเงียบสวยเจ้าของร้านน่ารักนะคะ มีแกลเลอรี่ให้เดินเล่นชอบมากเลยนะ ถ้าใครอยากหาที่พักใจช้าๆ ฟังเสียงลม มองต้นไม้ได้คุยกับคนที่มีพลังงานดีๆนะคะ คาเฟ่นี้คือใช่มากเลย หากใครสนใจนานาแนะนำนะ ลองมาดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ